มื้อนี้แจ๋วเฝ้าคอนโด ช่างคือว่าสิมาซ่อมหลอดไฟคือบ่เห็นน้อ <laughs> ไอ้แจ๋ว แล้วมึงไม่อยู่บ้านได้ทำอะไรวะ มองไม่เห็นยังไง ข้ามาซ่อมไฟให้ไม่รู้เรื่องเลย อ้าวตา มาได้ยามไหนนี่เจ้าคือบ่เห็นตามาเนาะ แจ๋วเอ้ยแจ๋วไม่รู้เรื่องอะไรเนาะแจ๋วเอ้ย ตาตาเจ้าบ่ตกบ่ละตาจะเป็นตะตกแท้ตาจับดีๆเด้อ ไอ้แจ๋วไม่ต้องห่วงฉัน ฉันเซียนซ่อมไฟอยู่แล้ว อ๋อตาซื่อนี่เอง ตาถึงเก่งมากเลย <laughs> ตาตาตาลืมบันไดตาลืมบันได กลับมาเอาก่อนกลับมาเอาก่อนตาตา <laughs> ไอ้แจ๋วตาจะเอาไปพร้อมๆกันนี่ล่ะ ป้าดตาคือเก่งแท้ เอาไปเลยบ่ โอ้